เรามาชมขบวนรถธรรมดาที่สองหนึ่งสองนะครับ ดีเซล สี่สองสองหก นะครับผม นี่นะครับมาแล้วนะครับ กลับมาใช้รถจักรอีกครั้งนะครับผม พ่วงห้าตู้นะครับผม มาแบบสั้นๆนะครับ ก็หลังจากใช้ดีเซลรางชั่วคราวนะครับ ตอนนี้กลับมาใช้รถจักรเหมือนเดิมนะครับผม